สวัสดีครับช่อง suanoi monggonnoi ตอนนี้มาแล้วครับโนอึลครับโนอึล ขึ้นฝั่งทางเวียดนามเย็นนี้แต่ตอนนี้ อิทธิพลก็มืดแล้วครับตอนนี้ตั้งแต่เช้ามืดมาแล้วยังไม่เห็น ตะวันแสงแดดเลยครับยังไม่เห็นแสงแดดเลย ฝนก็ปล่อยๆท้องฟ้าก็คลึ้ม ครับเริ่มแล้วครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ เพิ่งเริ่มนะครับ อากาศ เดี๋ยวจะรายงานให้ทุกท่านได้ทราบว่าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละช่วงเวลาเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่นี่กรุงเทพมหานครครับ เริ่ม เสียง หมาเห่าด้วยครับ มาดูกันครับ โอ้โห นี่ต้นกล้วยที่ปลูกไว้ครับ แล้วก็ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห โอ้โห หมาเห่า ใช้ได้เสียงดีครับเสียงเพราะ โอ้โห ครึ้มรอบด้านเลยครับวันนี้ ไม่มีแดด แต่อากาศยังร้อนอยู่ครับฝนยังไม่ได้ลงเม็ดหนามาปรอยๆครับถ้าออกไปตอนนี้ก็ เป็นหวัดดีนักแลครับฝนอย่างนี้ นี่ต้นกล้วย สำหรับวันนี้ครับรายงานโนอึลครับเข้ามาเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ทราบแต่ละช่วงกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปของช่อง suanoi monggonnoi อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง suanoi monggonnoi ด้วยนะครับ สวัสดีครับ